กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทางไกลทางไกลลาวไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลดกะอยู่ที่ ประตูน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ซอยอ่า สิบเก้าพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลดจะพาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศ แถวประตูน้ำเนาะบรรยากาศเป็นแนวใดพี่น้องเนาะ ไปชมพร้อมๆกันเลยพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลดในเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลดก็อยู่ซอย อ่า เพชรบุรีซอยเพชรบุรี สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่าวลดมา ทำธุระแถวนี้ บ่าวลดก็ได้เก็บเอาบรรยากาศ ในซอยสิบเก้ามาให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ไปพร้อมๆกันพี่น้องว่าบรรยากาศ จะเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเคยมาเนี่ยพี่น้องคอมเมนต์บอกบ่าวลดเด้อพี่น้องเนาะ ความรู้สึกแต่ละคน มาแล้วเป็นแนวใดพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง บ่าวลดจะพาเลาะไปจนสุดซอยเลยพี่น้อง ตั้งแต่สุดอ่า ท้ายซอยไป ไปถนนใหญ่บ่าวลดถ่ายออกมาเนาะ ตอนเข้าไปบ่าวลดบ่ได้ถ่ายพี่น้อง เนาะ มีแต่ต่างชาติพี่น้องต่างประเทศหลายหลายพี่น้องเนาะ หลายขนาดพี่น้อง พาพี่น้องตามมาเลยพี่น้อง บ่าวลดอยากจะบอกว่า ถ้าบ่จำเป็น อย่าเอารถส่วนโตมาเด้อพี่น้อง เขาลำบากออกก็ลำบากพี่น้อง ถ้ามาก็แนะนำให้นั่งรถแท็กซี่มาเอาเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ารถสายทางก็ได้เนาะคันสิมาเลาะซื้อเสื้อผ้านะพี่น้อง อย่าเอารถส่วนตัวมาเด็ดขาดพี่น้อง เข้ามาแล้วก็กลับรถก็ยากพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนะนำเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้ใดสะดวกแนวใดเนาะ แต่บ่าวลดบอกว่าถ้าบ่จำเป็นอย่าเอารถส่วนตัวมาดีกว่าเนาะ คันสิมาเลาะซื้อเสื้อผ้าหรือว่ามาเดินเล่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คำแนะนำจากบ่าวลดเด้อพี่น้องเนาะ ปกติอ่าถนนเส้นนี้พี่น้อง แต่ละมื้อนะ ขยับแทบบ่ได้เลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สีโล่งๆหน่อยนึง ก็บ่แม่นว่าโล่งหลายพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถติดเพราะว่าพึ่ง ก็คือว่าเพิ่นรื้อสะพานเนี่ยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่ารถจะพาไปชมว่าสะพานตัวเพิ่นรื้ออยู่อยู่หม้องไหนพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายไปนี่เฮาก็จะไป ตึกใบยกก็ได้พี่น้องเนาะถ้าเลี้ยวซ้ายนะพี่น้องสี่แยกข้างหน้า แต่บ่าวลดจะเลี้ยวขวาหรือว่ากลับรถนั่นเองพี่น้องเนาะ บ่าวลดสงสัยมานานว่าตึกตรงข้างหน้าบ่าวลดนี่พี่น้องเนาะนี่ข้างหน้า ตึกบ่แม่นตึกหรอกห้าง เพิ่นเอิ้นว่าห้างอีหยังพี่น้องซ้ายมือนี่พี่น้อง ใหญ่ขนาดเนาะตรงตรงรถสามล้อจอนี่พี่น้องนี่ซ้ายมือนี่ เดี๋ยวบ่าวลดจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ ชื่อห้างมันชื่อว่าแนวใดพี่น้องแต่ว่าบ่าวลดกะ ยังบ่เคยเข้าไปเลาะจักเทื่อเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสบ่าวลดกะสิพาไปเลาะพาพี่น้องเข้าไปเลาะเบิ่งว่า ข้างในเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องนี่ ซ้ายมือบ่าวลดนี่พี่น้อง เนาะนี่ ห้างใหญ่ขนาดพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลดกะอยู่ตรงข้าม ซอย ถนนเพชรบุรีซอยเพชรบุรีเนาะซอยเพชรบุรีสิบเก้าพี่น้องเนาะ ถึงมันตรงตรงข้ามกับห้างพอดีพี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้คือซอยสิบเก้าพี่น้องเข้าก็สามารถทะลุไป อ่าคันแม่น คันแม่นเดินเอานะพี่น้อง เขาสามารถทะลุไป อ่า เคยยังก่อน ตึกใบยกได้เนาะ เสื้อผ้าหลายหลายพี่น้องเนาะ มารถเข้าไป อ่าพี่น้องคนใดหูเนาะว่า ห้างนี่เอิ้นว่าห้างอีหยังพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่รถบ่ฮู้อีหลีเนาะ แต่ว่าก็บ่รถก็จะลอง search เบิ่งใน Google เบิ่งว่ามันคือห้างอีหยังถนนถนนเพชรบุรีพี่น้อง ใหญ่ขนาดเนาะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่รถจะพา เลาะไปชมว่าบ่รถจะบอกว่าสะพานตรงไหนเพิ่นเพิ่นลื้อเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ตามมาเลยพี่น้อง อันนี้แม่นซอย ซอยสิบเท่าไหร่สิบเจ็ดพี่น้องเนาะ เมื่อกี้เนี่ยซอยสิบห้าอันนี้ซอยสิบเจ็ดเฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ซอยสิบเก้าอันนี้ซอยสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นี่อันนี้คือซอยสิบเจ็ดเพชรบุรี ตอนนี้บ่รถอยู่ตรงข้าม ถนน ซอยเพชรบุรี ซอยสิบเจ็ดคือบอกยากเลยพี่น้องเนาะ พี่น้อง อ่ารถคืองามเลยพี่น้อง นี่ ตอนนี้บ่รถกะกำลังมุ่งหน้าไป ตลาดโบเบ้พี่น้องเนาะตามมาเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่รถจะบอกว่าสะพานตรงไหนเพิ่นลื้อเนาะพี่น้องเนาะ แถวแถวเพชรบุรีนี่แหละพี่น้อง ถนนเพชรบุรีนะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าจังหวัดเพชรบุรีนะพี่น้อง นี่ รถก็สิไปเรื่อยบรรยากาศก็ประมาณนี้รถก็ ปกตินี่ไปบ่ได้เลยพี่น้องติดยาวเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลดกะกำลังจะถึงแยกราชเทวีพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง สะพานที่เพิ่นลือคือสะพานตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ขวามือบ่าวลดนี่ นี่แหละสะพานนี่แหละพี่น้อง ข้างหน้าบ่าวลดนี่ก็จะเป็น แยกราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะ คือถนน ถนนเพชรบุรีทั้งเส้นเลยพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง สะพานตัวนี้แหละที่เพิ่นจะลื้อนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มลื้อมาแล้วพี่น้องเนาะ รถหลายหลายพี่น้องเนาะ กะไปไสมาไสกะเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเนาะ คอยไปคอยมาพี่น้องเนาะขับขี่ปลอดภัยเนาะ นี่พี่น้องข้างหน้าบ่าวลดนี่คือจะเป็น แยกราชเทวีนะพี่น้อง นี่ แยกเขาเรียกว่าแยกราชเทวีนี่พี่น้อง นี่แหละสะพานข้างบนนี่แหละพี่น้องที่เพิ่นจะลื้อเนาะ กะมาฮอดนี้บ่าวลดกะจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวลดเด้อพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง